สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนนะจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันมันนี้ก็พอๆกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้องจ้า เช่นเก่าเช่นเคย แม่ต้าก็สีไป แล้วพี่น้องไอ้ทางนาลูกไผ่เพิ่นมาซื้อ อัน จักสิได้หยังพี่น้องอยากกินไปฝาก ลูกสะใภ้พี่น้องเลย กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยงนาน้องมอด กะแลมเย็นเย็น เอาอย่างไปเนาะ
เด้อกะแลมก่อน
เอาหมี่พี่น้องเอาหมี่ไปตำกับพี่น้อง เอาหมี่ไปสู่น้องมอดน้องเยี่ยมตำพี่น้อง เอาหมี่แล้วก็กะแลมเย็นๆพี่น้องไปกินน้ำกันนะพี่น้องเจอกันอยู่หน้าน้องมอดพี่น้อง กำลังสิไป เการ้านค่ะ ซื้อแนวกินเย็นๆไปพัก พี่น้องเอ้ยมาหาหน้าน้องเยี่ยมนะพี่น้อง จ้าก็ได้ กะแลมเย็นๆแล้วก็ได้เครื่องสำอางพี่น้อง พรแล้วก็แนวทาผิวมาฝากน้องเยี่ยมพี่น้อง มาฝากลูกสะใภ้พี่น้อง แล้วพี่น้อง นี่น้อย เอ็ดยังมี อาปบแหละ โอ้ย คือปบอ่ะนะบอกไปเจอกันสิ
ถ้าก็กินเขาแล้ว
เออ มาบ่ทันพี่น้อง มาบ่ทันมีน้อยกินข้าวแล้วขนาดนี้นะ บอกเอาอยู่ กินอยู่ กินหยัง
กินหาง
กินหยังหนอ
กินหนูละ
ฮะ
กินเนื้อ
กินหยังหนอ กินติ
กิน
ว่า กินกินอยู่กับอะไรมัน
กินกิน
อ่าไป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  เข้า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 อ่า
มาลูกมาหากันนะ
อืม
ยำ
เยี่ยม
ยำ
มีสิกินติ
กินยำ
บ่ มดได้ค่ะ
หมดไปของห้องน้ำ
เออ
เฮยำ ยำยำเฮยำ
อ่ะไปไหวอ่ะไปไหว
หักนิ้วยำ
อืม กินแกม
อ่ะนั่งลงนั่งลง
อ่าไหนไปเยี่ยมปะ
นั่งลง
ไอเยี่ยมเด้อ
นั่งลง ลง
<laughs>
นั่งลงลง โอ้ยอยาก
สวัสดีปะลุงขอบใจได้ที่เถื่อนกินน้ำพิวมาใหายเนี่ย
ซื้อกินตะพิวกับพรมาให้เพิ่นพี่น้อง ของแก้เพิ่นท่าพรยังบ่ฮู้แต่ว่าแม่ต้ามาแหวแม่ต้าซื้อพรมาให้เพิ่น
เออ
ซองซองกับครีมทาผิว
แต่พอเนี่ยโหถือ ใส่เบิ้งแล้วก็แพนบอกพี่น้องพ่อนใส่กระทั่งขีดเนาะ
เออคนละอย่าง เฮาว่าซื้ออัน
ใส่ยังกระไดนะคะนะ
เออเฮาซื้ออันพรก็เลยเยเห็นน้องนีท่าอันนั้นเฮาก็เลยซื้อมาให้
สบายดีพี่น้อง
มาบ่ทันเพิ่นกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ถ้าก็กินข้าวแล้วพี่น้อง
ทางแม่ต้ากินแล้วแล้วแม่ต้าไปอัน อันเทือนดีเขาเจ้าบรรณาจารย์
เออ เออ เขาจะตายก็
แม่นอันเด้เมียพระบันทาน่ะ
เออ
อืม
คนโซ่เลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้เฮิงนั่นละโซ่หวังดำนั่นแหละ
อืม
เฮาบ่ฮู้จักฮอดว่าเราโซ่ เออกินแล้ว อ่าตัว
โอ้ โอ้ยน้องมี่
เออเปื่อยน้ำเลยนะมันแดด กะแลมซื้อกะแลมมาสู่ น้องมิน้องมอดน้องเยี่ยมว่ะมากบ่เห็นน้องมอดเพิ่นยังไป ของน้ำว่าซั่น
เอาห้องน้ำ
เอาไปกินเลยเด้อเยี่ยมมันสิละลายเบิดอันนั้นใส่ผู้อันน่ะจุงงัวกินนี่เด้
นี่มันละ จักไปได้
เมื่อล่ะ
ไหนง่วง
แซ่บบ่มิ
น้องมี่กินรับรองว่า ตอนนั้นนี่
เต็มตัวเองเบิด <laughs> โอ้ พระเอกนี่คือหล่อใช่ปะ หล่อขึ้นน้ำมือน้ำมือเว้ย
บอกว่าจะซี่แล้ว น้องมาไปกินน้ำในมัดเอ้ยน้องมัด
อืม ลุงไปหากี่ซี่เลย ไปเอากินข้าวแล้วนะบ่
แม่นฮักกันอย่างลง
อืม
ได้ ตามกฎกันลงมามารอบหนึ่ง
นะคะ
เออ
ได้บางโลนี่แหละ
อืม
เพิ่นติดหนีอันค่าส่งค่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปอร์เซ็นต์ส่งค่ะ
อืม อ่าเพิ่นไปเซ็นส่งเขาสั่งพี่น้อง
ความ อันเบอร์นี่ค่ะสิมาเก็บตะแรง
อืม ร้อยเศร้าบ่ค่าส่งบ่นะ
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ยแม่ต้าสิกะจ่ายค่าส่งให้ไอ้หัก เพราะว่าเพิ่นเช่นค่าส่งเพิ่น แม่ค้าเขาเจ้าอยู่ร้อยเศร้าแม่ต้าคือจ่ายให้เพิ่นไปร้อยหนึ่งให้เพิ่นเติมแค่เศร้าบาทอ่ะ
เออ
ได้อ่ะ
ขอมุกขอบใจละลายอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สาธุ
ขอรับรวย
สาธุโอ้ย น้องมี
สบายดีป่ะลุง
กะลำกะลำรวยกัน กะใส่น้ำกันนี่แหละเนาะมีเนาะ
ไม่ได้อยู่
ใส่น้ำกันกินน้ำกันนี่แหละพี่น้อง นี่ข่าวว่าอ้ายเพิ่นอันเซ็น
เป็นส่ง
อันเปอร์เซ็นต์ส่งแม่ค้าเพิ่นร้อยเศร้า
เออกระจายจะไปเก็บตอนแรงก็เลยโอ้ย
ก็เจ้าสิมาเก็บตอนแรกกินเขาวแล้วก็ไปเลยน่ะ
เขาเลยก็ไปไปแต่เศร้าเขาได้ไปผู้เดียวง้อมแง้ม
อืม อืม
เนี่ยน้อยเดียวเดินทุ่งยางหนึ่งซองมือไปเลยยังบ่ได้หอดสามโลอยู่
ไปแต่เช้า มันสิบ่ได้ค่าส่งเนาะ อืม
นะคะแถวไก่มันมีครับนอกจากไปไกลน่ะได้อยู่
เออ เออมาเด้อผู้สาวมากินกะแลมนี่
มานะกินแล้วนะ
มันฮ้อนมันเปื่อยได้นี่นะ
สาวสาวมิวนะสาวมิวตัวไอ้
อืม
ฮอดเนาะ
แม่น
ฮอดขนาด
ดำ
หายแล้วน้องเยี่ยม
อืม แซ่บบ่บี้ ให้เยี่ยม
เอาไปไม่กันนะเอาไปเอื่อยมาไป
มันสิเปื่อยบ่ล่ะนั่นมันฮ้อนเลย
จะไว้พร
อืมอืม
กินข้าวเที่ยงกับลาบเทา
อืมน้องน้องมอดกำลังอัน เขียนคลิปอยู่
ลองเก็บ
<laughs>
แซ่บแซ่บ
อ้าวน้องมี่ น้องมี่ขึ้นมาเห็ดกระดอแท้เลยนะ
แซ่บบ่มิ
น้องมี่
ฮะ แซ่บบ่
มากินได้ไหมอันหนึ่ง
โอ้ยกินละลายแล้ว
อืม อืมเอาไปกินมันสิเบื่อย
เอาสีขาวสีขาว
จะเปื่อยเลย โอ้สีอื่นบุกินโอ้
มันเปื่อยแต่มันแดด
เปื่อยไว้เนาะ
อืม
กิน
อืมบุญนำมากินหลับเท่าน้ำบ่นะ
ไป
บุญจุงวะนะ
แม่
อืมเมื่อไร
แม่เพิ่นไปร่วมมันมา
อืม เออมันนี้
เมื่อนี้คอยเขาบ่ได้ไป
มันนี้วันอาทิตย์เนาะ
งานน้องแม่ก็เลยบ่ได้ไปร่วม
เออไปไปร่วมอยู่ไส
นี่ในบ้านหน่อย
เออ ให้ในหมองรวมมันไกลเนาะ
ขาน้องเยี่ยมมาจะเถื่อ บ่อยากเอาเขาเมื่อนี่นะมันดื้อ
อืมอืม
มันแล่นหันแล่นนี่ย่านรถทุนทางเลย ก็มันอยู่แคมทาง
<laughs> อืมข้างแห้งแท้น่ะ
น้องเยี่ยมกินบ่ได้ น้องน้องมีนี่สุดยอดแล้วนี่ กับอะไรนะ
<laughs> แซ่บบ่บิ ป๊าดตัวข้าง <laughs> ป๊าดเบิ่งแน่ปะลุง
กันละลายกันละลายมันสิเปื่อยนะ
<laughs> น้องมีกินไปแต่แซ่บแต่แท้พวก
มิวเอาอีกเลย
ข้างอ้าย อืมมีจะมากินไปแต่แซ่บแท้น่ะ
แซ่บน้องมิ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ป๊าด <laughs> หัวเอง
หวยตัวนี้ตัวบ่เมื่อบ่เฮ้ย ฮะ หวย
เลี้ยงงัวนำ
เรื่องงัว
อืมอ่ะ กินต่างกลางยังน้อยนั่นน้อไว้อีได้ อืม
นี่เรื่อง ก้อนตะปู
อืม ป้าทุกคาง
น้องมีข้าวยังนะ
อืม
บ่
ปีนขึ้นมันสิโยน คางปัดเสือ โอ้ย
กินกินหลาบหนักมัน
เฮ็ดอยากออกแล้วไม่
อย่าออกแล้วน้องมีเนาะ
อืม
ไปห้ามื้อเช้านี่บ่ได้ยังดอก
ถ้าหาบ่ได้
เออ เพราะว่านี่เมื่อวานนี่มาสู่ปุ๋ยหา
ได้บ่
พอแกง
จะว่าทั้งนั้นยังออกอยู่ประจักเนาะ
หาหากระพ่นคันนี้ก็มีนะ
อืม
ยังแตกอยู่ก็มี
ยังออก เดี๋ยวยังออกอยู่ประจัก
โอ้
แต่ว่า
ทางโคกทางนี้แหละเขาเจ้าพามานะอย่าง
แต่ว่า ใกล้ที่จะไปล่ะ
อย่างความหวยทางหวยแตก แล้วก็ทางหวยชายจะทางใดแล้วโห
แล้วหลุม
ใกล้เติบ
ขี่รถลงบ้องอย่าง
หึอย่าง อย่างจนเมื่อย
แม่ มันใกล้ยังหัวบ้านใช่ไหม
อ่า หักบัดค่ากลับมาแล้วมาเก็บในอันดอนดอนหอนี่มีแต่ดอกงามๆ
อืม
เก็บในส่งหอ
กระโตอันตอนนาอันดอนหอเลย
มันออกตามหวยบ่
มีแต่จุ่ม จุ่มพ่นค่ะนี่แหละฮะกับพ่นค่ะนี่
อืมบ่ได้ไป
จุ่มบางใหญ่บางใหญ่สับปมือปมือนี่
โอ้ไปลงหวยเนาะ
ก็มันก็ออกห่วยได้ห้อยเขาเจ้าเก็บนะห่วยนะแตกแตน มันหากับพ่นในห่วยนะ สุขอยย่างขึ้นมาตามขางห่วยนั้นห้อยเขาเจ้าเก็บนะเท่าไรเหมาะ
อืม
หากอยู่โคกนะ ตัวจุ่มตัวบ้านแต่อยู่ห่วยเนี่ยกำลังกำลังจุ่มพ่นเลย
แต่ว่าน้องหวยออกก็จะ พอแล้วลูกล้างมือไปล้างมือ
อืมอืมสันว่า <laughs> น้องมีกิน <laughs> ดอกงามงามนะบ่อนนะบ่อนดอนหอนะมันเด่นดินทรายเด้
ล้างมือล้างมือล้างมือ
เออ
จุ่มพ่นปลูปลีอยู่ ญาติกันเก็บน้องมีดแล้วก็อัน สะสร้างแล้วก็ สะปุ๋ย
พอแล้วพอแล้วเอาไป
แล้วก็ลุงแบะ
ไปไว้ไปไว้
โอ้ยโอ้ย <laughs> อ้ายถ้าเพิ่นเพิ่นหาหมองหอยได้ผู้ แม่ตะ
โอ้ย โอ้ย
สิไปใช้บาทนี่ อาบน้ำ เออ
โอ้ยอย่าตกเด้
บ่มีการโต๊ะหรือนี้แล้ว
<laughs> ไวขนาดแปะแปะแปะบางว่ามีกันตกไปแต่พี่น้อง มีเนาะไอ้ตะป่วน โห
ลิ้นลูกเด้อ
ตัวหาน้องมดเนาะคนว่ากำลังสิลาบเท่าคนน่ะ มาแล้วก็มาแหวะหาอันซื้ออันนี้
อืม ว่าเราเลาะจากเถื่อแล้วตั้งหวยนะ
อืม เฮ็ดหวยออกน้ำลังเฮ็ดโคก
เนาะ
อ่ะก็สิว่าออกน้ำลังมันมันหากระจุ่มเด้ มันหากระพ่นท่าน
เออ ได้ไปเบิ่งทางหวย
กำลังดอกพ่นนะหากบ่ทันเห็นขา
อืม
ดอกบางใหญ่บางใหญ่ชุกอยเก็บวัน
อ้าวก็
อ่ะ
ดอกงานรีบหวย
ผัดมันผัดดินทรายเด้
อืมดินดำดินทราย
อ่ะ ขาบักยาวๆนะ
ขายาวพร้อมแล้วเนาะ
อ่ะ ขาบักยาวๆนะ
ดินทรายขายาว
เออ มันก็จิ้มกันบ่เม็บบ่เม็บมีแต่จุ่มใหญ่ๆอัน
อื ม
อันถ้าสร้างเพิ่นผู้ย่างอันเขาว่าเฮ็ดเก็บเฮ็ดเด้อเฮาและเอิ้นเฮาเฮาว่าถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อืม
เก็บเฮ็ดเด้อเฮาว่าเพิ่นน่ะแล่นมาอันน้ำล้างหมูน่ะกายเฮ็ด <laughs> เฮาว่าเอาในตีนน่ะมีแต่เฮ็ดบ่แม่นติป้าแล้วว่าสัตว์กายเฮ็ดแล้วว่าซั่นนะ <laughs> แล่นมากายเฮ็ดถ้ากันหัวกวันกัน
เด่นกาเฮ็ดวะ
อืม
เออมันเขาโต๊ะมาเผยเนาะ
แม่นมื้ออื่นห่อขนม
แต่ว่า เบิ่อันสิไปกดอยืดสามันนะ จะกดเยอะสของเขา
จังหวะไปบ่เลาะแรง
ป่า
ไป
พา
พี่
ก็ไป
ไป
น้องเอ้ยมาในสมาภาควันแม่ตาเขาลากินนี่กินหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี